เย้ เย้ พี่ณรงค์ขอบคุณค่ะ ขอเป็นดอกกุหลาบได้ไหมคะ เอายังครับเอาอันไหน เอาอันไหน ยังแป๊บนึง ยังไม่สวยเลยเอาเพลงนี้ตื้นๆแล้วกัน นี่ปะน่ารักกว่าเดิมอีกอ่ะจริงเหรอ จริงปะเนี่ยอันนี้แน่เลยหนูว่า พี่โดนหนูว่าอันนี้แน่อะ ไปแล้วขอบคุณนะคะ นี่อันนี้แน่ๆ พร้อมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องเอาหน้าสีสวยอัดวิดีโอด้วยอ่ะพี่โดน อันนี้นะใช่ปะ อันนี้ใช่ปะ พร้อมแล้วนะ โอเคพร้อมแล้วค่ะพี่ดน3 2 1เสียงน่ารักขอบคุณค่ะ มา พร้อมแล้ว พี่ดอน ยิ้มจนแค้วแห้งแล้วเนี่ย อันนี้แน่เลยเพราะว่าเพลงนี้ผู้ชายร้อง รักนะ พี่ต้าสวัสดีครับ โอ้โหนึกว่าเปิดผับ นึกว่าเปิดผับเลยนะเนี่ย จะ โอ้โห เปิดผับอ่ะเดี๋ยว อะไรคะเดี๋ยวอะไร หาไม่เจอ โอ้ยเลื่อนหา ยังอยู่ชุดเดิมยังอยู่ชุดเดิมวันนี้วันเกิดพี่ดนค่ะพี่ต้าก็เลยต้องอยู่นานน้อง พักแชทมาพอดี เฮ้เฮ้ วันเกิดพี่ดนก็เลยต้องใส่ชุดนี้นานๆหน่อยพร้อมบอก หนูว่าพร้อมแล้วเหลือแต่พี่ดนอะพร้อมยัง พี่ไรนาสวัสดีค่ะผมเมื่อกี้คุยกับน้องเหรอ พี่ดนได้ปุ๊บหนูส่งรูปให้ปั๊บเลย เป็นไงบ้างก็ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี user ทุกคนด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ user จ๋าคุยกับหนูได้นะส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะครับผม เฮ้เฮ้ เราเปิดผับนะวันเนี้ย สวัสดีค่ะพี่แซนดี้สวัสดีค่ะผม อยู่เป็นเพื่อนเฉยๆนะไว้ส่งพรุ่งนี้โอเคค่ะผมได้ เจ้าภาพจะเจริญได้เพลงนี้จบอีกนานเลยเนี่ย กี่นาที30 นาที เฮ้เฮ้เฮ้ พร้อมพร้อม3 2 1 0
โจปี
เอ้ย จุ๊บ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  เฮ้ยหนูชอบวันนี้อะพี่ดอน หนูชอบ เฮ้เฮ้น่ารักเนาะ นะแคปก่อน โอ้ยแคปไม่ทัน แคปไม่ทัน แคปไม่ทันน่ะ ก็ เปล่าหนูอัดวิดีโอไว้ หนูอัดวิดีโอไว้แล้ว ผมไปก่อนนะคะครับผมพี่แซนดี้ค่ะ ไว้ค่อยเติมมาใหม่ ไม่ได้ภาพนิ่งอ่ะ ผมไปแล้วนะคะไม่ได้ภาพนิ่งอ่ะพี่โดน พี่โดนดูในแชท
โจปี
พี่โดนดูในแชทนะเอ้ย ฮู้ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ยวันนี้พี่โดนน่าจะเป็นที่หนึ่งแล้วนะเนี่ยขาดอีกแค่100อีก100พี่ก็ได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยขาดอีกแค่100อีก100ค่ะพี่โดนเอ้ยขอบคุณค่ะพี่โดนอีกนิดนึงอ่ะอีก100ค่ะพี่โดน <laughs> ใช่พี่โดนอีก100ค่ะ พี่โดนขาดอีก100อีก100เนี่ยพี่ก็อยู่ที่หนึ่งแล้วเนี่ย ใกล้แล้วที่หนึ่งในใจหนูอ่ะ <laughs> ฝากน้อง จะ พี่โดน105รอบ ว่าไปไม่ขนาดนั้น คือน้องของขาด สรุปของขาดค่ะสรุปของขาดให้ตายเถอะโรบิน ว่าไปว่าไปนะคะ Are you ready? พี่ตา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆ <laughs> อีกนิดเดียวให้อาหารแมวหนูได้นะคะพี่ดนหนูรู้ว่าพี่มีโดนัทที่ให้อาหารแมวหนูเลย ให้อาหารแมวหนูเลย เฮ้เฮ้ พี่บอลลูนสวัสดีครับทุกคนให้อาหารแมวหนูด้วยนะ วันนั้นสล็อตเอามากินหมดแล้วนั่นไงก็ไปปั่นสล็อตไง ก็ไปปั่นสล็อตหมดอ่ะ พี่บอลลูนสวัสดีนะคะพี่ตั้งกินข้าวหรือยังทุกคนกินข้าวกันหรือยังสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่บอลลูน พี่บอลลูนขอบคุณติดตามค่ะขอบคุณแชร์ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ เฮ้ ทานเงี้ยว เฮ้เหมือนมันอยู่คนเดียวอ่ะทุกคน ไม่ใช่ลุกขึ้นเต้นกับหนูนะเนี่ย ลุกขึ้นเต้นอยู่คนเดียวแล้วดูทรง <laughs> ดูทรง ไปคนแรกก็คือน่าจะเป็นพี่บีมกับพี่โดนนี่แหละ เฮ้เฮ้ พี่โดนดูรูปสวยไหมแป๊บนึงนะคะทุกคน อ้าวพี่หนูนายยังอยู่นี่ วิสยูสวัสดีครับผมอยากฟังเสียงเจ้าภาพหน่อย ไหนเจ้าภาพอ่ะพี่โดนขึ้นคอกับหนูเร็ว ขึ้นคอกับหนูเลยอ้าววันไหนบอกจะเต้นให้ผมดูวันไหน วันไหน วันนี้ไม่ได้แล้วพี่โดนรู้ไหม วันนี้เขาเจ็บท้องประจำเดือนมากเลยนะแต่เขาตื่นมาเว้ยเขาตื่นมารีบอาบน้ำแต่งหน้า เพื่อที่จะมาถ่ายรูปให้พี่แล้วก็อัดวิดีโอให้พี่อ่ะพี่โดนคิดดูดิว่าพี่โดนมีความสำคัญกับเขามากขนาดไหน เขาไม่ถนัดขึ้นคอถนัดขึ้นคอมากกว่าหนูอ่ะว่าจะไม่ออนละวันเนี้ย คิดดูดิ คิดดู คิดดูดิ คือเขาเจ็บท้องมากเขาก็คิดอยู่นะว่าเขาจะออนดีไหมเขาจะบอกว่าพี่โดนเจ็บท้องมากเลย หนูวันนี้เดี๋ยวค่อยเอาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไมอ่ะลิต้าฮะ ทำไมอ่ะจริง เขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะ เขาก็เลย อุตส่าห์ รับปากแล้วเอ้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่หนูนะขอบคุณค่ะผม เย้ พี่หนูนะ ขอบคุณค่ะไม่เชื่อเขาเลยงอนละ เดี๋ยว เปิดผับนะวันนี้พี่หนูนะขอบคุณค่ะถ้าหนูไม่ออนจะไปเป็นของข้างๆทันที ขอเอา ขอเอวขอดีไม่ได้ขอบคุณค่ะพี่ต่อสวัสดีค่ะถึงบ้านแล้วเหรอ ถึงบ้านแล้วเหรอคะพี่หนูนะขอบคุณนะคะพี่ต่อขอบคุณนะคะ ก็เลยโอเคงานเกิดวันเกิดพี่ชายก็เลยโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะคะ พี่ต่ออย่าเพิ่งออกนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เพิ่งถึงบ้านครับโอเคครับผมพักดื่มน้ำก่อนแป๊บนึงผมอุตส่าห์แอมนะเนี่ยโอ้โห